สวัสดีครับ ครับก็ อวกาศนะครับ คำนี้หลายคนเนี่ยฟังดูล้ำเหลือเกินนะครับไปไหนไม่รู้นะครับอวกาศพูดถึงอวกาศนี่พูดถึงนึกถึงอะไรครับ นึกถึงพอหลับตานึกถึงท้องฟ้าอวกาศมืดมิดมีดวงดาวริบยับ นึกถึงมนุษย์ต่างดาวนึกถึงยานอวกาศนึกถึง Star Wars นะครับ อวกาศมันไกลขนาดนั้นป่ะมันไกลขนาดที่บอกอย่างนี้หรือเปล่ามันไกลตัวเกินไปมันเพ้อฝันหรือเปล่ามันนิยายปรัมปราหรือเปล่า นะครับจริงๆอวกาศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ ห่างไกลจากตัวเราเลยเป็นเรื่องใกล้ตัวมาทั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวผมทุกคนเนี่ย คุ้นชินนะครับยกมือถือมานะครับยกมือถือมาเนี่ย คุณละนะครับ ดูตำแหน่งให้ไปไหนไป Google ไปทางไหนดี GPS อยู่ไหนดี นะครับสมัยก่อนเราสื่อสารโดยผ่านดาวเทียมนะครับดูทีวีผ่านดาวเทียมนะครับแต่ละอย่างเนี่ยมันคุ้นชินมากเมื่อกี้พี่ท่านอาจารย์กิติพงศ์ก็พูดถึงเรื่องไฟป่าน้องวิทยากรพูดถึงไฟป่าพูดถึงข้อมูลต่างๆที่ใช้ข้อมูลดาวเทียม นะครับสิ่งเหล่านี้คุ้นชินอย่างมากนะครับ คุณหมอพรหมินทร์อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อ 20 ปีแล้วผมทำงานคุณหมอในการใช้ข้อมูลดาวเทียมจนถึงทุกวันนี้นะครับใช้ข้อมูลดาวเทียมติดตามน้ำท่วม น้ำเปลี่ยนแปลงยังไงภาพถ่ายดาวเทียมหมดเลยนะจนอาจารย์กนกพูดถึงข้อมูลดาวเทียมที่ใช้ในหลายๆเรื่องนะครับ ทุกวันนี้นะครับนอกจากดาวเทียมเมื่อกี้พูดถึงไฟป่านะครับบอกมีไฟป่าให้จะบริหารจัดการจะเผาป่ายังไงดีจุดไหนเผาก่อนเผาที่หลังจุดไหนมีความร้อนบ้างนะครับนี่คือจากข้อมูลดาวเทียมที่เราคุ้นชินนะครับนอกจากนี้แล้วเมื่อเช้านะครับมีคนบ่น บอกพี่เดียวพี่เดียวเอาไงดี เช็คดูแล้วนะครับ PM 2.5 มันสูงมากเลยวันนี้ต้องปิดใส่หน้ากากมาหรือเปล่าต้องมาวิ่งไทยหรือเปล่าอันนี้ก็จากอวกาศ อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย อวกาศใกล้ตัวมาก นะครับอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของนิยายปรัมปราไม่ใช่เรื่องของ Star Wars ต่อไปเป็นเรื่องที่มนุษย์เข้าถึงได้นะครับ วันนี้นะครับ เรื่องอวกาศเนี่ยแม้แต่พืชเป็นต้นๆนะครับให้บอกเราแยกเลยนะที่ต้นข้าวนี่ต้นยางนี่ต้นสำปะหลัง ท่านในการบริหารจัดการเศรษฐกิจเนี่ย บริหารจัดการการเกษตรเนี่ยวางแผนในอนาคตเนี่ย ข้อมูลดาวเทียมใช้ได้ ไม่เพียงแค่นั้นนะสมัยนี้นะครับเห็นความสูงดาวเทียมของต้นไม้เนี่ยสูงแค่ไหน นะครับต้นไม้แก่อย่างไรมีปัญหาโรคพืชไหม นะครับต่างๆเหล่านี้มาจากดาวเทียมนะครับ เทคโนโลยีนะครับก็ถูกใช้เป็นทุนท่านคุ้นชินแล้ว นะครับ ทุกวันนี้นะครับเรื่องของอวกาศ นะครับไม่ใช่เรื่องของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เรื่องของประเทศจีนญี่ปุ่นและประเทศที่ มหาอำนาจ เรื่องของอวกาศนะครับไม่ใช่เรื่องของภาครัฐอย่างเดียว ไม่ใช่ของรัฐะ ไม่ใช่เรื่องของ ความมั่นคงอย่างเดียว นะครับเรื่องของอวกาศเนี่ยกลายเป็นภาคเอกชน นะครับเข้าถึงนำมาใช้ ภาคธุรกิจ มีบริษัทสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากมายนะครับ ทุกคนคุ้นชิน นะครับทุกคนได้ยินคุ้นเคยกับดาวเทียม IoT Satellite นะครับที่จะเชื่อมต่อข้อมูล นะครับผมพูดถึงเรื่องคุ้นชินหมดเลยนะไม่เห็นมีอะไรใหม่เลยแต่นี่คือจากอวกาศหมดเลย ใช้เรื่องข้อมูลดาวเทียม IoT นะครับใช้ข้อมูลจาก Remote Sensing ใช้ข้อมูล GPS Location Based Service มาทำ Smart Farming มาทำ Precision Agriculture นะครับมาดูเรื่องความปลอดภัย เรื่องแยะหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนไปผมกำลังบอกว่าเรื่องของอวกาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องของประเทศใหญ่ๆอีกต่อไปเป็นเรื่องของเราต้องตระหนัก นะครับทุกคนที่จะพูดถึง Starlink นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ SpaceX launch ไป 2,000 ดวงส่งไป 2,000 ดวง นะครับไม่แค่ SpaceX นะครับประเทศอื่นก็มีสวีเดนก็ทำของเขา นะครับจีนก็ทำ ใครก็ทำ จุดเหล่านี้นะครับ อย่าง SpaceX เนี่ย ทำมาเนี่ยจีนเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเมื่อหลายปีที่แล้วเขามีวางแผนจะส่งหลักหมื่นดวง พูดนี่ไม่ได้พูดให้ไปเรื่อยๆแต่พูดให้ตระหนัก ว่าเราช้าไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้นะครับ อย่าง SSC นะครับหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ที่เขาทำ Amazon Web Service AWS จะมี Ground Station ทั่วโลกนะครับที่เกิดขึ้น นะครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องใหม่ๆเช่นเรื่องอะไร การท่องเที่ยวในอวกาศ นะครับอันนี้เป็นแผนที่เห็นในชาร์ตเนี่ยเป็นแผนที่เขาทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเปลี่ยน โลกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนโลกอีกด้วยนะ มันไม่ใช่แค่โลกเปลี่ยนจริงๆหัวข้อชื่อวันนี้อาจจะสั้นไปนิดหนึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยน เปลี่ยนโลก แล้วก็โลกก็เปลี่ยนด้วย นะครับ สงคราม แน่นอนครับใช้เทคโนโลยีอวกาศครับ รัสเซียยูเครน ผมไม่ลง detail นะครับทุกคนทราบว่าใช้นะครับ และจากที่ทุกคนใช้กันเยอะๆนี่เองนะครับ ทุกวันนี้นะ มีชิ้นส่วนอวกาศอยู่บนอวกาศเนี่ย ประมาณ 30,000 ชิ้น ไม่ใช่เรื่องที่แค่ 30,000 ชิ้นโอ้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมากไม่ใช่แค่นั้น ไอ้ 30,000 ชิ้นรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอาชีพใหม่ครับ อาชีพกำจัดขยะอวกาศ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ แล้วชีวิตอาชีพนี้ไม่ใช่เรื่องที่ลงทุนมหาศาลเรื่องอะไร คือสมอง พัฒนาซอฟต์แวร์เป็นอะไรเป็นมันโอกาสของคนไทยโอกาสของคนทั้งโลกเท่าๆเทียมกัน ในการทำอาชีพใหม่ๆ นะครับ อาชีพในการติดตามสภาพ เรียกว่า space situation awareness นะครับและมีอีกหลายอาชีพที่เกิดขึ้นได้ นะครับ อันนี้เป็นพล็อตนะครับที่จะแสดงถึงว่า เมื่อ ดาวเทียมที่จะอยู่ใน orbit ในช่วงปี 10 20 ปีที่ผ่านมานะครับ curve มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ความชันมากขึ้นเรื่อยๆทุกที นะครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนนับโลกเปลี่ยน นะครับ รวมถึงเนี่ยอันนี้มีการคาดการณ์ถึงเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงขึ้นในอนาคตจากดาวเทียมสื่อสารนะครับ ประเทศไทยล่ะครับอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหนครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ จริงๆเราในอดีตเนี่ยเราเป็นคนผู้ใช้ดาวเทียม เป็นผู้ใช้ข้อมูลนะทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนก็เป็นผู้ใช้ ใช้เทคโนโลยี นะครับ ปีนี้นะครับเราจะ launch ดาวเทียมของภาครัฐนะครับ THEOS 2ด้วยที่2เนี่ย ถ่ายภาพที่ 50 เซน นะครับพี่วีพี่ช้างแอบภรรยาไปเที่ยวไหนเนี่ยเห็นหมดถ้ามาตอน 10 โมงเช้านะผมเห็นนะ อย่าแอบผมนะผมทราบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันกำลังมาใกล้ตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้ใช้ ไม่ใช่แค่ผู้ใช้นะครับ อดีตที่ผ่านมา 10 ตั้งแต่สมัยท่าน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นใช้ผู้ใช้ข้อมูล เราคือแอปพลิเคชัน แต่วันนี้นะครับเรากำลังก้าวเข้าสู่เทคโนโลยี development เรามี AIT นะครับโรงประกอบทดสอบดาวเทียมของตัวเองนะครับ เรามีวิศวกรนะครับที่มีความพร้อม ที่จะสร้างดาวเทียมด้วยตัวเองนะครับระดับอุตสาหกรรม รัฐนะครับสร้าง infrastructure เพื่อรองรับเทคโนโลยี เพื่อจะรองรับธุรกิจที่เกิดทางด้านนี้ นะครับ ตรงนี้มี stakeholder ซึ่งเกี่ยวกับอวกาศที่เรามองที่เกี่ยวข้องอวกาศมากมาย นะครับ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัทสตาร์ทอัพนะครับบริษัทเล็กบริษัทใหญ่บริษัทกลางบริษัทใหญ่ พูดถึงอวกาศ ไม่ใช่บริษัท3-4บริษัทอีกต่อไป นะครับมีอีกหลายบริษัท มีอีกหลายภาคเอกชน ภาครัฐและสถานการศึกษาที่ทำเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นมากมายเกิดขึ้นแล้วเมืองไทย นะครับเมื่อกี้พูดถึงคาร์บอน ดาวเทียมยุ่งกับทุกเรื่อง เป็นยาดำทุกเรื่องเลย อยู่ข้างหลังทุกเรื่องเลย ดาวเทียมเห็นมีเทน ที่ปลดปล่อย เห็น GHG ที่ปลดปล่อยออกมา เห็นที่ต่อที่ดูดซับจากพืชออกมานะครับ ตรงนี้เองนะครับสมัยนี้คุณหมอกนกอาจารย์กนกพูดถึงเมื่อกี้ว่าจะใช้วัดทีละต้นทีละต้นหรือเปล่าผมก็วัดอีกผมจนตายยังวัดไม่ครบเลยทั้งประเทศไทย นะครับข้อมูลเทียม cover นะครับได้ทั่วประเทศ แล้วเราก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้ นะครับ เรานี่คือ GISTDA แล้วก็อีกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย partner เราเนี่ยมาร่วมกันนะครับ ใช้ข้อมูลเหล่านี้มาวัดข้อมูลคาร์บอนนะครับ พร้อมให้บริการอัปเดตรายเดือนครับ นะครับ อัปเดตรายเดือน ซึ่งผู้ใช้จะใช้ได้มีประโยชน์อย่างมาก เรื่องของคาร์บอนทั่วโลกให้ความสำคัญ เริ่มลงทุนสร้างดาวเทียมเพื่อวัดค่าคาร์บอน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ทั้งความร่วมมือนะครับ พูดถึงดาวเทียมเยอะแยะหมด ส่งเยอะแยะหมด โอกาสที่จะส่งดาวเทียมมีอีกเยอะมาก Spaceport Thailand ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นได้ในเมืองไทย 10 ปีข้างหน้า เรื่องนี้ต้องคิดวันนี้ ลงมือศึกษาวันนี้ เพื่อเกิดขึ้นอีก 10 ปี พร้อมใช้บริการอีก 10 ปีนะครับ เราร่วมมือกับเรามีความคิด เรามีความรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมประเทศหนึ่งที่เป็นทำ Spaceport คืออะไรเดี๋ยวคุยให้ฟังวันหลังนะครับ จับมือเกาหลีศึกษาร่วมกัน ถ้ามัน work ลงบุญลงทุนลงมือทำครับ ไม่ work ก็ไม่ทำแต่ต้องศึกษาวันนี้คิดวันนี้ทำวันนี้นะครับ เราต้องร่วมมือกับต่างชาติ เชื่อไหมผมครับ GISTDA เนี่ยวันนี้เป็นประธานดาวเทียมคณะกรรมการดาวเทียมสำรวจโลก ผมกำหนดนโยบายร่วมกับนาซาร่วมกับจักซ่าร่วมกับอีกหลายประเทศในโลก ประเทศไทยไม่ด้อยกว่าใครครับ เราต้องเปลี่ยนจาก fiction เป็น vision เปลี่ยนจากนิยายปรัมปราเป็น vision เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนในห้องนี้นะครับ ตรงนี้ให้ได้ เทคโนโลยีอวกาศเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประเทศครับ เปลี่ยนทุกเรื่อง เรื่อง safety security sustainability นะครับ เพื่อประชาชนว่าในส่วนจะเกิดงานนะจะสร้างรายได้ สร้างเศรษฐกิจครับ ตอนจบคือลดความเหลื่อมล้ำครับ ขอบคุณครับ